สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกกระบะนะต้องบอกว่าเป็น กระบะทำกินแล้วกันนะตอนนี้เรามีกระบะเข้ามาใหม่นะครับคันที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับต้องบอกว่าเป็น isuzu D-max นะครับเป็นตัว สองจุดห้า แอล นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของตัวปี สิบสี่ เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับปี สิบสี่ นะครับราคาเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนนะครับเพราะว่า รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะราคามันเลยยังไม่แจ้งออกมานะอันนี้เกริ่นก่อนน่าจะอยู่ประมาณสี่ต้นๆนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นตัว cab เปิดได้นะครับสำหรับคันนี้ก็คือตัว isuzu D-max นะครับ สองจุดห้า แอล นะครับเครื่องเป็นเครื่องยนต์ตัว ตัวเก่านะครับก่อนจะเป็น Blue Power นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ตัว สองพันห้าร้อย ก็ต้องบอกว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะให้ความสนใจเยอะนะครับเพราะว่ากำลังของเครื่องยนต์ค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็เป็นตัว สองพันห้าร้อย เทอร์โบเดี่ยวนะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยรถเพิ่ง turn เข้ามาเดิมๆเลยนะรถสวยๆเลยเป็นสีดำนะเป็นตัว cab นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถซิ่งนิดนึงแหละนะครับแต่จริงๆแล้วคือ พวกท่อไอทรงท่อไอเสียอย่างเงี้ยไม่ดังนะครับควันไม่ดำนะครับเจ้าของเดิมเขาก็ทำแบบเอาสวยๆเงียบๆมานะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมี daytime นะไฟหน้าก็จะเหมือนตัว Z นะครับมันเป็นโปรเจคเตอร์ดวงใน นะครับแล้วโคมก็เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้เป็น daytime นะครับคันนี้ก็ได้ของแต่งไปหลายอย่างเหมือนกัน นะครับสำหรับใครที่เอาใจสายซิ่งและชอบรถที่แบบแนวๆนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ราคาประหยัดนะครับตัวกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้เขาก็ไปเปลี่ยนมานะครับของสำนักแต่งไอรอนอะไรสักอย่างนะครับก็เป็นตัวไทเทเนียม นะครับเป็นตัวไทเทเนียมครอบกับตัวโลโก้อีซูซุมานะครับรถเดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพนะครับรถคันนี้ลูกค้าเอามา turn ไว้นะเปลี่ยนเป็น Fortuner ไปนะรู้สึก นะครับก็พวกไฟหน้าสองฝั่งนะเดี๋ยวเราต้องบิวให้ใหม่นะครับมันก็ยังมัวมัวเหลืองๆอยู่ตัวนี้ นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดไฟ daytime ด้านล่างมานะครับปกติมันจะเป็นไฟตัดหมอกธรรมดานะอันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ไปเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี มาแล้ว นะครับก็สวยๆเลยนะครับราคาก็อยู่ สี่แสนต้นๆนะคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสน หลักหมื่นนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ประมาณนี้นะครับไม่ข้ามนี้นะครับแล้วก็ชุดกันชนนะครับเดิมๆต้องบอกว่ารถคันนี้ เดิมทั้งคันเลยนะพวกโครงสร้างตัวรถ นะครับมีแต่เขาไปแต่งสวยมาอย่างเดียวนะครับ ข้างหน้าก็จะมีตัวฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงของ เอ่อเหมือนของสำนักแต่งที่เป็นฝาคาร์บอนนะเป็นฝาคาร์บอนทั้งชิ้นเลยนะเป็น pure carbon นะครับก็ฝานี้ถ้าถ้าเป็นราคาแต่งก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น นะครับเพราะมันเป็นฝาเบาๆเลยฝา pure carbon นะครับก็ น้ำหนักมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับรถก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันสวยๆแล้วก็มีล้อแม็กนะที่เจ้าของเดิมทำมานะก็เป็นล้อแม็ก ของเลนะเป็นก้าน ที อี นะครับเป็นหกก้านเนาะเป็นดิสเบรกคู่หน้าอันนี้ก็เจียจานมาใหม่ นะครับเจียจานมาใหม่ นะครับแล้วก็ จะเห็นจานได้ว่ามันจะไม่เงาแล้วก็ไม่มีร่องนะครับเพิ่งเจียมาแล้วก็ยางก็เป็นปียี่สิบ นะครับเป็นยางกึ่ง soft เนาะเป็นยางปียี่สิบนะครับดอกยางก็เนี่ย เหลือๆท่วมๆเลยได้ล้อแม็กได้ยางได้ฝากระโปรงหน้าคาร์บอน นะครับ นะรถสีเดิมทั้งคันนะครับกระจกมองข้างตัวนี้มัน พับมือ นะพับมือแต่ว่ามันปรับข้างในปรับไฟฟ้านะครับเป็นตัว Space Cab นะครับคันนี้เดิมจริงๆเป็นตัว standard นะครับมันไม่ใช่รถตัวสูงนะเป็นตัว standard นะครับก็ติดฟิล์มรอบคันมามีกันสาดมีอะไรให้มาเรียบร้อย นะครับ รถสวยๆกระจกเดิมทุกบานนะคือรถใช้น้อยนะครับรถปีสิบสี่นะไมล์แสนยังไม่ถึง สองหมื่น เลย นะครับก็ต้องบอกว่าเขาคงน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วก็จอดรถไว้ที่บ้าน นะครับก็เนี่ยดูตัวโครงสร้างตัวรถนะครับบางๆเลยสีเดิมๆนะครับก็มีการจัดทรงนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่ว่าไม่ได้เว้าคัสซีไม่ได้ทำอะไรนะเราแค่เหมือนไปปรับแหนบมันเฉยๆนะครับมันก็ทำให้รถดูมีสไตล์นิดนึงนะครับแต่ว่ารถโครงสร้างเดิมหมดทุกอย่างด้านหลังเป็นดัมเบรกก็พ่นกันสนิมมาเหมือนเดิม นะครับล้อแม็กก็จะเหมือนลายด้านหน้านะครับแต่ก้านมันจะยกขึ้นมานิดนึง นะครับก็ต้องบอกว่ารถเดิม นะเนี่ยสีเสืออะไรต่างๆเดิมหมดนะครับเป็นสีดำจริงๆสีดำดูแลยากนะครับแต่คันนี้ต้องบอกว่าเงามากนะรถเพิ่ง turn เข้ามานะครับ ฝาท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับดวงบนข้างล่างก็เป็นหลอดไส้ นะครับตัวโลโก้ตรงนี้เขาแปะมาเพิ่มนะจริงๆมันเป็นตัว L นะครับเขาไปแปะตัว Z มามันเป็นโลโก้ของ หนึ่งจุดเก้า นะแต่เครื่องยนต์รถตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ เดี๋ยวจะงงกันนะแล้วก็มีตัวค้ำด้านหลังนะครับเป็นของไทเทเนียม นะเป็นไทเทเนียมชุบนะครับทั้งเส้นเลยนะอันนี้นะถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับเขาแต่งมาให้มันแบบสวยใสเฉยๆนะครับแต่เดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะครับด้านหลังกระบะเนี่ยก็เป็น liner เดิมนะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่ค่อยมีรอยอะไรนะไม่ค่อยได้เอาไปขนอะไรคือเขาน่าจะใช้รถแบบแต่งเก็บอะดูทรงแล้วนะครับแล้วก็ตรงฝาท้ายนะครับพวกโครงสร้างตัวรถตรงเนี้ย เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกเม็ดอาร์คพวกรอยพับนะครับยาวลงมานะครับพวกซอกกระบงกระบะด้านล่างตรงเนี้ย ก็เป็นของเดิมหมดไม่มีสนิมนะครับยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ สี่แสน ต้นๆนะครับคันนี้ถ้าใครอยากได้รถแบบซื้อสดจบเลยอ่ะ สี่แสน ต้นนะผมแนะนำคันนี้แหละตอบโจทย์นะเพราะว่ารถเดิมมากนะพวกกระบงกระบะเนี่ย สวยๆแห้งๆเดิมๆนะคันนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงดีเซล นะครับแล้วก็มีไฮไลท์ด้านในอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวพามาชมด้านในกันนะครับมันมีไฮไลท์ อีกจุดหนึ่งนะครับด้านในที่เขา น่าจะแบบอ่าเขาเรียกยังไงหลงไหล ในเสียงเพลงนะน่าจะหลงไหลในเสียงเพลงนะครับข้างในเนี่ยพวกด้านหน้าคอนโซลคอนโซลเนี่ยเนียนๆเลยนะไม่มีรอยขนแมวไม่มีอะไรเลยนะครับคือเขาใช้เขารักรถมากนะเขาแต่งรถจริงแต่ว่าเขาแต่งรถแบบมีสไตล์ไม่ได้แบบเลอะเทอะหรืออะไร นะครับพวกหน้าจอตัวนี้ก็เป็นจอที่มีเนนะครับเป็นจอ Navigator ปกติ นะครับเนี่ยรถเดิมๆนะครับอุปกรณ์เดิมใช้งานได้ทุกจุด นะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์ นะครับคันนี้น่าจะอยู่ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับไมล์เดิมนะครับไมล์เดิมท่อไม่ดังเลยผมสตาร์ทให้ดู นะเครื่องเงียบนะครับทีเดียวติดนะสำหรับคันนี้แล้วก็พวกชุดเครื่องเสียงเขาก็อัปเกรดมา อัปเกรดมานะด้านล่างก็จะมีพวก ตรงนี้ก็จะเป็น ที่วัดไฟแบตเตอรี่ของรถยนต์นะไฟปกติมันจะวิ่งอยู่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อันนี้คือแบตเตอรี่ค่าโอห์มปกตินะครับก็ตอบสนองการใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว พี แอม เนาะนะครับเอาไว้ปรับเครื่องเสียงของเขานะเพราะว่ารถคันนี้เขาทำเครื่องเสียงมาประมาณหนึ่งนะครับเอาไว้เช็คค่าแบตอะไรต่างๆนะเครื่องนุ่มเกียร์นิ่มนี่เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องด้วยนะครับไม่มีแบบ ไม่มีกระตุกไม่มีร้อนเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็ใช้งานได้จริงหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับเป็นแคปเปิดได้ อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบจริงๆนะอย่าบูลลี่ผมนะนะครับก็คือมันเป็นรถใช้งานจริงๆถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว การใช้งานตรงตรงใจกับเจ้าของเก่าเนี่ยก็จะบอกว่าคันนี้ได้ของไปเยอะและคุ้มนะครับเพราะว่ามันจะมีชุดเครื่องเสียงที่เขาทำมาก็ น่าจะครึ่งแสนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีตัว อ่าตัว ซับวูเฟอร์ให้สองจุดนะสิบนิ้วสองดอกนะครับแล้วก็แอม power amp ตัว สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับสองจุด นะครับแล้วก็มีดอกลำโพงเสียงกลางอีกสี่ตัวนะครับที่อยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นเสียงแหลมอีกสี่ตัวนะครับเขาก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือคันนี้เอาไปนะ เติมน้ำมันนะครับผ่อนแล้วก็ขับอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยคุ้มเลยนะครับของข้างหลังของ ข้างหน้าที่ได้ไปนะต้องบอกว่ารถเดิมโครงสร้างรถเดิมนะครับดูซอกประตูฝั่งนู้นก็ได้นะหัวน็อตไม่มีขยับเลย นะครับสำหรับในซอกแคปฝั่งนู้นนะครับรถรถเดิมๆเลยคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอ้ยเป็นตัว สองพันห้าร้อย นะครับเป็นตัว สองพันห้าร้อย แอล นะครับที่ราคาอยู่ สี่แสน ต้นๆเลยคันนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นฝากระโปรงเพียวคาร์บอนนะครับซึ่งมันเปิดแบบมันเบามากสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วเปิดง่ายเนี่ยคือยกมือเดียวขึ้นเลย นะครับ แต่หน้าตาห้องเครื่องนะครับอาจจะดูแบบเอ้ยรถเป็นรถซิ่งหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับรถเดิมควันไม่ดำควันไม่ไหลนะครับพวกอันเนี้ยเขาก็แค่ อัปเกรดมันขึ้นมาจริงๆพวกท่อรวมไอดีไอเสียต่างๆที่ลงอินเตอร์นะ ปกติมันจะเป็นท่อยางนะปกติมันจะเป็นท่อยางพอเวลากำลังเครื่องมันอัดพอ boost มันมาปุ๊บท่อยางมันจะฟีบลงแต่อันนี้มันเป็นท่ออลูมิเนียมมันก็ทนทานนะคือทีเดียวจบ พวกเครื่องยนต์ในเครื่องยนต์เดิมนะไม่ได้มีรื้อปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะมันจะมีแค่ท่อสองฝั่งคือลงอินเตอร์คูลเลอร์แค่นั้นเอง นะอินตรงอินเตอร์อะไรต่างๆก็เป็นอินเตอร์เดิมนะ อินเตอร์เดิมนะเพราะว่าพวกคอเนี่ยมันยังเป็นพลาสติกอยู่ นะครับเป็นคอพลาสติกก็คืออินเตอร์คูลเลอร์เป็นอินเตอร์เดิม เขาแค่อัปเกรดตัวท่อนี้ขึ้นมาเพื่อรับแรง boost เฉยๆนะรถไม่ได้ remap ไม่ได้จูนไม่ได้ทำอะไรนะเขาแต่งเอาทรงเอาสวยเฉยๆนะครับดูโครงสร้างตัวรถนะครับอ่านมีฝาโปร่งอันนี้อันนี้เปลี่ยนนะเพราะว่าตัวนี้เป็นฝาเพียวคาร์บอนนะเขาจะเปลี่ยนแค่น็อตนะครับแต่ตัวแก้มด้านข้างเนี่ยพวกซอกตรงเนี้ย ของเดิมหมดเลยนะด้านล่างก็เหมือนกันนะครับฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นของเดิมหมด นะครับแผ่นพงแผ่นเพจอะไรต่างๆก็จะของเดิมติดรถมาเลยเป็นหมุดสีดำ นะครับคือต้องบอกว่าเจ้าของเดิมรักรถคันนี้นะครับเพราะว่าไมล์อ่ะน้อยนะหนึ่งแสนเจ็ดพันนะแต่โครงสร้างตัวรถเนี่ยขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับยังสวยขนาดนี้ นะครับต้องบอกเลยว่า เครื่องยนต์เดิม รถเดิมมีแค่อัปเกรด ตามที่ต้องใช้ที่มันจำเป็นนะครับเรื่องการสึกหรอแค่นั้นเองเนี่ยโครงสร้างตัวรถด้านหน้าด้านหลังเดิมหมด นะครับก็ ของก็ครบๆนะครับสำหรับคันนี้นะก็เอาใจนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบ คือถ้าจะซื้อไปใช้งานในบ้านก็ได้นะครับ หรือว่า จะซื้อแบบ เอาไปขับเล่นนะครับหรือว่าไปต่อยอดธุรกิจค้าขายอะไรก็ได้หมดเลยช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดมันก็คลี่คลายลงไปเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีลูกค้าเอารถไปวิ่งผลมงผลไม้อะไรกันมานะเอามาใช้งานนะครับต้องบอกว่าอีซูซุคันนี้คุ้มนะเป็นตัวแคปนะลูกค้าจะไปใส่คอกใส่หลังคาอะไรก็ได้เลยนะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย กำลังเครื่องมันเหลืออยู่แล้วก็ยังไงก็ต้องฝากคันนี้ไปด้วยนะครับสำหรับ isuzu D-max สองจุดห้า แอล นะครับปี สิบสาม นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเกียร์ manual ห้า speed นะครับกับของแต่งที่ได้ไปนะครับฝาหน้าไฟตัดหมอก ล้อแม็กนะครับแล้วก็จัดทรงแล้วก็เครื่องเสียงด้านในนะครับถ้าคิดเป็นเม็ดเงินก็มีเป็นแสนเหมือนกันนะครับคุ้มๆแน่นอนคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เพจเพชรยนต์ได้นะครับเรามีแอดมินแล้วก็น้องเซลล์คอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะครับฟรีดาวน์แน่นอนไม่ต้องสงสัยนะครับไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับกับเจ้า D-max ทรงซิ่งซิ่งแบบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ